มันไม่ได้นอน
เมาบ่
นอนเขาก็นอนเอาขาเดียวกูว่าออกไปเลยอ่าซาวาอยู่
ทางใดใจดีเถอะลุงเรื่อง
มันอยู่หันแหล้ว กลางถนนมันบ่เป็นนอนธรรมดา
แต่รถบ่แล่นมา
มันบ่เป็นนอนสบายเลยมันนอนอ้าเบิดว่าแขนว่าขา
กินเหล้าเมามันเฮ็ดงานได้
เขาก็ย่านเนาะ มันรถเข้ามาเขาเหยียบมันตาย
แซ่บเด้อพี่น้องนะ กินนำกัน
ยังมาซื้อของเว้าบ่ทันเข้าใจอารมณ์บ่ค่อยดี มันน่ะ
เอาไปเรียน
เขาสอนมันแน่มันเป็นอยู่
ลืมๆเขาให้กินไข่ต้ม วันละ1 ถึง 2 ฟองเพิ่นว่า คิดพ้อก็จั่งกินไข่ต้มก็ได้บ่คิดพ้อก็บ่ลืมๆเขาให้กินไข่ต้ม วันละ1 ถึง 2 ฟองเพิ่นว่า คิดพ้อก็จั่งกินไข่ต้มก็ได้บ่คิดพ้อก็บ่ลืมๆเขาให้กินไข่ต้ม วันละ1 ถึง 2 ฟองเพิ่นว่า คิดพ้อก็จั่งกินไข่ต้มก็ได้บ่คิดพ้อก็บ่
มันรถเข้ามาเขาเหยียบมันตาย
แซ่บเด้อพี่น้องนะ กินนำกัน
ขาซี่ออกแบบ
ถ้าแม่นรถแล่นมาแล้วไวๆบ่เห็นเหยียบ
ข่อยที่แรกข่อยมาข่อยบ่ว่าผ่าที่เลี้ยวบ่ว่า
ทับมันตาย เด้
มาใกล้ๆเอาโคตร
แซ่บเด้อแซ่บเด้อกิน แซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้วกินนี่แหละร่มเย็นดี มาเด้อมาเด้อ
มันไม่ได้นอน
เมาบ่
นอนเขาก็นอนเอาขาเดียวกูว่าออกไปเลยอ่าซาวาอยู่
ทางใดใจดีเถอะลุงเรื่อง
มันไม่ได้นอน
เมาบ่
นอนเขาก็นอนเอาขาเดียวกูว่าออกไปเลยอ่าซาวาอยู่
ทางใดใจดีเถอะลุงเรื่อง ทั้งบ้ายาทั้ง เรานะ ก็เลย
นี่อีกคนเดียวอ่ะตายไปเหรอ ถามเจ็บไหม มันตายมันเสียงมันเบาอยู่ ตี 4ตี 5มันอยู่หันแหล้ว กลางถนนมันบ่เป็นนอนธรรมดา
แต่รถบ่แล่นมา
มันบ่เป็นนอนสบายเลยมันนอนอ้าเบิดว่าแขนว่าขา
เต็มถ้วยเต็มถ้วย ไข่ต้มน้ำเด้อพี่น้อง เราเป็นคนลงโดด บุดปาก
เม็ดยา
เม็ดยาว่ายา
ไม่มึกพอ มีหมึกด้วย
มันไม่ได้นอนคือเขานอน
เมาบ่
คือเขานอนเขาก็นอนเอาขาเดียวไปกูว่าออกไปเลยอาซาว่าอยู่
สิมี ทางใดใจดีเท่าลุงเรื่อง ทั้งบ้ายาทั้ง เรานะ ก็เลย
นี่อีก
กินเหล้าเมามันเฮ็ดงานได้
เข้าย่านเนาะ
เบาลายยายห่าง
ขาตีออกแบบ
ถ้าเป็นรถแล่นมาแล้วไปไว้บ่เห็นเหยียบ
คอยที่แรกมาบ่ขาที่เลี้ยวบ่ว่า
ทับมันตาย เจ้
มาไกลๆเอาโคตร มันรถเข้ามาเขาเหยียบมันตายเลย
แซ่บเด้อพี่น้องนะ กินน้ำกัน
กินเหล้าเมามันเฮ็ดงานได้
เข้าย่านเนาะ
แซ่บ เบาลายยายห่าง
ขาตีออกแบบ
ถ้าเป็นรถแล่นมาแล้วไปไว้บ่เห็นเหยียบ
คอยที่แรกมาบ่ขาที่เลี้ยวบ่ว่า
ทับมันตาย เจ้
มาไกลๆเอาโคตร
มาเด้อบัดนี้กินก๋วยเตี๋ยว ปรุงแล้วโอ้ใส่ไม้ตะเกียบ มีหมึกพร้อม มีหมึกด้วย ใช่
รถเขาปุ๊บไม่แห้งแล้วคือสิแตกโป๊ะ
บักหนึ่งบักโตมันบ่ไปนอนทางอื่นดอกบักโตมันเมามันก็ขึ้นไปนอนเทิงห้อง
มีหมึกพร้อม มีหมึกด้วย บุดปาก
เม็ดยา
เม็ดยาว่ายา
บอกเรื่องมันเด็ด
ความ อย่าง ขนาดย่ามเลย
บอกเรื่องมันเด็ด
ไอ้ อีหน่อย
เอาขึ้นแล้วก็ยังกวนอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเหล้าเมามันเฮ็ดงานได้
ย่านเนาะ
ใช่
มันเหมือนแล้ว กลางถนนมันบ่เป็นนอนธรรมดา
รถบ่แล่นมา
มันบ่เป็นนอนสบายเลยมันนอนอ้าเบิดว่าแขนว่าขา
กิน แซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้วกินนี่แหละร่มเย็นดี เด้อมาเด้อ
เติมเครื่องเอาเองเลยจ้า มันเหมือนแล้ว กลางถนนมันบ่เป็นนอนธรรมดา
รถบ่แล่นมา
มันบ่เป็นนอนสบายเลยมันนอนอ้าเบิดว่าแขนว่าขามันเหมือนแล้ว กลางถนนมันบ่เป็นนอนธรรมดา
รถบ่แล่นมา
มันบ่เป็นนอนสบายเลยมันนอนอ้าเบิดว่าแขนว่าขา
ใครอยากก็มาเด้อ เดือนหนึ่งแล้วบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ยับไปก่อน
รถเขาปื๊ดไม่แห้งแล้วคือสิแตกโป๊ะ
บักหนึ่งบักโตมันบ่ไปนอนทางอื่นดอกบักโตมันเมามันก็ขึ้นไปนอนเทิงห้อง
ใช่
ไอ้ อีหน่อย
เอาขึ้นแล้วก็ยังกวน
แซ่บแซ่บแซ่บ มีหมึกพร้อม มีหมึกด้วย แซ่บ ใครอยากก็มาเด้อ เดือนหนึ่งแล้วบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ยับไปก่อน
รถเขาปื๊ดไม่แห้งแล้วคือสิแตกโป๊ะ
บักหนึ่งบักโตมันบ่ไปนอนทางอื่นดอกบักโตมันเมามันก็ขึ้นไปนอนเทิงห้อง
ยังไปซื้อของเว้าบ่ทันเข้าใจอารมณ์บ่ค่อยดี มันน่ะ
บักเดียว
สอมันแน่เป็นอยู่
ลืมเขาให้กินไข่ต้ม วันละ1 ถึง 2 ฟองเพิ่นว่า คิดพ้อก็จั่งกินไข่ต้มก็ได้บ่คิดพ้อก็บ่ หลุดปาก
เม็ดยา
มาเด้อบัดนี้กินก๋วยเตี๋ยว ปรุงแล้วโอ้ใส่ไม้ตะเขียบ ใหญ่แท้
บอกเดี๋ยวไปเฮ็ดงานอยู่หั่นล่ะบอกเรื่องมันเด้ บอกเรื่องมันเด้ รถเข้ามาเขาเหยียบมันตาย
แซ่บเลยพี่น้องนะ กินนำกัน
ขาตี้ออก
มันเป็นรถแล่นมาแล้วไปไว้บ่เห็นเหยียบ
ไปที่แรกมาบ่ขาที่เลี้ยวบ่
เจ้
มาไกลๆเอาคนขาตี้ออก
มันเป็นรถแล่นมาแล้วไปไว้บ่เห็นเหยียบ
ไปที่แรกมาบ่ขาที่เลี้ยวบ่
เจ้
มาไกลๆเอาคน
แซ่บ มาเด้อบัดนี้กินก๋วยเตี๋ยว ปรุงแล้ว โอ้ ใส่ไม้ตะเขียบ
ขาตี้ออก
มันเป็นรถแล่นมาแล้วไปไว้บ่เห็นเหยียบ
ไปที่แรกมาบ่ขาที่เลี้ยวบ่
เจ้
มาไกลๆเอาคน
มาเด้อบัดนี้กินก๋วยเตี๋ยว ปรุงแล้ว โอ้ ใส่ไม้ตะเขียบ